สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้รีสอร์ทสำเร็จรูปประกอบใหม่ ที่นำไปใช้เป็นบ้านรีสอร์ทสำนักงานบ้านพักตากอากาศ หรือออฟฟิศภาคสนาม แบบมีห้องน้ำใหญ่ภายใน ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลูกค้าสั่งทำแล้วก็ส่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาดูกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สาม เมตร พร้อมหลังคา slope อีก หนึ่ง ชั้นนะครับ ตัวตู้เป็นโครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมอกขนาดหนา สามจุดสอง แล้วก็พ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide แล้วก็พ่นทับด้วยสีจริง โครงสร้างที่เห็นทั้งหมดเป็น ที โอ เอ Krypton ภายนอกอย่างที่บอกตู้เนี่ยจะมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายให้จำนวน สี่ หูและมีหูด้านบนอีก ตัวเสา รองรับตู้จะมีทั้งหมด หก จุด สูง สิบห้า เซนก็คือเป็นขาตั้งตู้ อันนี้คือด้านหน้าตู้จะมี หนึ่ง ประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมลูกบิดของเยลแล้วก็หูช้างครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับ ขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่ง เมตร กรอบอลูมิเนียมอบขาว พร้อมตัวกันสาดมีให้ครบ ตัวหลังคาด้านบนปิดทับด้วยตัวฝ้าระบายอากาศ แล้วก็โครงสร้างถักโครงสร้างเหล็กอีกที แล้วก็ปิดทับด้วยตัวเชื้อราบอร์ด และหลังคาเป็นเมทัลชีทแบบมีฉนวนกันความร้อน อันนี้คือด้านข้างตู้ ด้านข้างตู้ตรงนี้จะมีห้องน้ำภายในขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณ สาม เมตร เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดกันต่อครับ นี่คือด้านข้างด้าน สาม เมตร หลังคาเป็น slope พร้อมปิดทับด้วยเชื้อราบอร์ดครบหมด แล้วก็มีฝ้าระบายอากาศ ด้านหลังตรงนี้คือด้าน หก เมตร ด้านหลังครับ ด้านข้างตรงนี้จะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริ หก นิ้ว แบบมีฝาครอบ หนึ่ง ชุดสำหรับโซนห้องน้ำภายใน นี่ก็จะเป็นฝ้าระบายอากาศ แล้วก็มีเมทัลชีทปิดทับอีกชั้นหนึ่ง ส่วนหลังคาจะเป็นอีกชุดหนึ่งปิดด้านในก็คือพูดง่ายมีหลังคาที่มีฉนวน Isowall ของ Showcase Isowall หนึ่งชุด แล้วก็มีหลังคาเมทัลชีทอีกหนึ่งชุดคลุมอีกหนึ่งชั้นครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น พัดลมดูดอากาศ แปด นิ้วของฮาตาริสำหรับในห้องโถงใหญ่ครับ Power Plug ตัวผู้ตัวเมียสำหรับต่อไฟเข้าแบบกันน้ำภายนอก พร้อมสายกราวและแท่งกราว ตัวนี้ต่อเทประบบไฟฟ้าครับ หน้าต่างด้านบนเป็นบาน กระทุ้งครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นบานฟิกครับ ด้านนี้อีกสองชุด ตรงนี้คือด้าน สาม เมตรอีกหนึ่งด้านครับ นี่หลังคาครับ นี่คือลูกบิดของเยล แล้วก็หูช้างมีให้ครบหมดแล้ว ก็พร้อมใช้งาน อลูมิเนียมเป็นกรอบอบขาวทั้งหมด อันนี้คือเวลา ปิดประตูมาแล้วครับ นี่ผมแพนดูด้านหน้าครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างครับ อ่านี่ test ไฟ test อะไร เรียบร้อยแล้วเตรียมส่งมอบผมพามาดูในรายละเอียดในเรื่องของระบบไฟฟ้ากันก่อนครับ ระบบไฟฟ้าเป็นตู้ควบคุม main circuit หกสิบสาม circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยของช้าง สายไฟเป็นของยาสกิเดินในท่อ พี วี ซี สีขาว ปลั๊กคู่กาวตัวนี้เป็นของ Panasonic ครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริแปดนิ้วแบบมีฝาครอบพร้อมชุดสวิตช์หนึ่งครับ ไล่มาที่ประตูทางเข้าเมื่อสักครู่ครับด้านหน้าก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดซึ่งควบคุมไฟ และพัดลมดูดอากาศ นี่ครับ โอเคนี่คือปลั๊กคู่กาวตรงนี้หนึ่งชุดครับ นี่ power plug มาดูรายละเอียดของตัว ฉนวนกันบ้างครับฉนวนทั้งผนัง ทั้งหมดนะครับจะเป็นรุ่น Showcase ไอ โซ Wall เป็นฉนวนหนาสองนิ้วพร้อมโฟมขาวภายในกันร้อนเก็บเสียงและไม่ลามไฟสังเกตที่เสียงผมจะก้องมากขึ้นเมื่ออยู่ในตู้คือคุณสมบัติของฉนวนตัวนี้ส่วนตัวเพดานจะเป็นตัว วีว่าบอร์ด แล้วก็ทำสีครับมีให้ทำเรียบร้อยอันนี้ระบบไฟฟ้า หน้าต่างบานเลื่อนสลับ ครับ ไฟฟ้าจะเป็นโคมกลมสามสิบหกวัตต์มีให้สองชุดแล้วก็หน้าต่างด้านนี้จะเป็นบานกระทุ้ง ด้านบน แล้วก็เป็นบาน ฟิกด้านล่างอีกสองชุดครับตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติดตั้งเครื่องปรับอากาศได้ครับ มาดูเรื่องด้านของระบบพื้นกันบ้างครับพื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดหนาสิบหกมิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนาสองมิลของแมสพร้อมคิ้วโบยางรอบตู้เป็นของ Starflex ครับ นี่รายละเอียดภายในเดี๋ยวผมแพนให้ดูช้าอีกรอบครับ ก็คือมีทุกอย่างครบแล้วนี่รอติดตั้งเครื่องปรับอากาศแต่ทางลูกค้าว่า ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเนี่ยเดี๋ยวรอไปติดตั้งหน้างานเพราะว่าจะติดตั้งด้านหลังครับ มันจะขนส่งยากครับ มาดูในส่วนของที่ผมบอกว่ามีห้องน้ำภายในกันบ้าง ห้องน้ำภายในขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรมี shower มีระบบต่างๆให้มาดูรายละเอียดกันเลยด้านหน้าจะมีสวิตช์ก็คือควบคุมไฟจำนวนสองหลอดครับ กระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์คอตโต้ที่ใส่ กระดาษทิชชู่แล้วก็ ฝักบัวชำระ นะครับราวแขวนผ้า นี่คือเป็นตู้กระจก ครับ สามารถปิดกั้นเป็นตู้กระจกอาบน้ำเลยครับตัวนี้แล้วก็เป็นกระเบื้องปูสูงขึ้นมาอีกสามสิบเซน มีระบบ floor drain อะไรให้เรียบร้อย ฝักบัวอาบน้ำมีให้ครบ และอย่างที่เห็นครับพัดลมดูดอากาศ พื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกมีให้ครบก็คือทางลูกค้าสามารถที่จะจำน้ำจำไฟภายนอกแล้วใช้งานได้ทันทีครับ นี่คือภาพภายใน ผมพาแผ่นดูซ้ายอีกรอบครับ ก็ห้องน้ำจะเป็นขนาดใหญ่ก็คือไม่อึดอัดขนาดกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบยาวสามเมตรก็คือขนาดกับตัวตู้ฝั่งนี้ไปเลยครับ กว้างใช้งานได้จริงครับตัวนี้ อ่านี่คือภายในห้องโถงใหญ่ก็สามารถวางเตียงได้ตู้เย็นได้ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศได้เพราะระบบไฟต่างๆเราเผื่อให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตู้ตัวนี้ก็จัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์อยู่หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม หากท่านลูกค้าสนใจตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็สามารถสั่งผลิตใหม่ได้ใช้เวลาโดยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Showcase Resort ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อ ต้อนรับคลิปใหม่ๆของเราที่จะส่งให้ลูกค้าเกือบทุกสัปดาห์นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ